สาเหตุที่ภรรยาเบื่อสามี ส่วนมากมักจะมาจาก 5 เรื่องนี้ 1. ไม่เคยช่วยงานบ้านเลยสักอย่าง คิดแค่ว่าหน้าที่ตัวเองคือหาเงิน ไปทำงานข้างนอกบ้าน แล้วทุกสิ่งในบ้านก็โยนภาระให้ภรรยาทุกอย่าง ไม่เคยช่วยอะไรเลย แค่เก็บของกวาดบ้านเล็กๆน้อยๆก็ไม่เคยช่วยทำ แบบนี้เป็นใครก็เบื่อกันทั้งนั้น ถ้าเป็นสามีภรรยากันแล้ว มันก็ต้องแบ่งเบาภาระให้กัน ไม่ใช่ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งท้อใจแบบนี้ 2. สามีที่โกหกจนเป็นนิสัย การที่คุณมีนิสัยโกหก มันมักจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณพัง ความไว้ใจของอีกฝ่ายมันจะลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าคุณเลือกโกหกเพื่อเอาตัวรอดไปวันๆ และคิดว่าจะทำให้ภรรยาสบายใจได้ แต่ก็อย่าลืมว่าสักวันภรรยาก็ต้องรู้ ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยไปจนถึงเรื่องใหญ่ มันจะถูกบันทึกไว้ในความรู้สึกของภรรยา และทำให้ภรรยาไม่มีความสุขและคอยจับผิดคุณอยู่เรื่อยๆ 3. สามีที่ชอบบ่น ก่อนแต่งงานเป็นคนสุภาพมาก พูดจาไพเราะน่าฟัง แต่พอหลังแต่งงานแล้วกลายเป็นคนละคน กลายเป็นคนบ่นกับทุกเรื่อง คิดเล็กคิดน้อยมากกว่าผู้หญิงอีก มันก็เลยทำให้คุณเป็นสามีที่น่าเบื่อ และถ้ามีนิสัยที่ชอบบงการด้วย ภรรยาของคุณคงทนไม่ไหวแน่ๆ 4. ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกม คุณอาจจะรู้สึกว่าการเล่นเกมหลังเลิกงานมันคือการได้พักผ่อน แต่บางครั้งคุณอาจจะเล่นนานเกินไปจนดึกดื่น จนลืมใส่ใจภรรยา ว่าภรรยาเขาก็ต้องการความเอาใจใส่เหมือนกัน การที่คุณทำแบบนี้ ภรรยาเขาจะรู้สึกว่าเขาไร้ตัวตน และภรรยาก็จะเบื่อกับการกระทำของคุณ และค่อยๆถอยออกมาเอง 5. ภรรยาต้องคอยบอกคอยสอนทุกเรื่อง ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบ ทำตัวเหมือนเด็กที่ยังไม่รู้จักโต แต่ใช้ภรรยาทำโน่นทำนี่ให้ทุกอย่าง ต้องให้ภรรยาปลุกตอนเช้าเพื่อไปทำงาน ต้องคอยเตรียมเสื้อผ้าให้ ต้องคอยบอกให้กินข้าว อาบน้ำ แปรงฟัน เป็นแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน นี่แหละสาเหตุที่ทำให้ภรรยาเบื่อคุณ และเมื่อเขาทนคุณไม่ไหว เขาก็อาจจะบอกเลิกคุณไปในที่สุด